สวัสดีครับผมถังเรสซิ่งครับ วันนี้พามาดูสมาย กำลังปั้นครับ เดิม สตาร์ทมือต้องเช็คครับ นี่ครับ ท่อกำลังสั่งมาครับ เป็นท่อผ่าครับ นี่คือชุดครับ ชุดหลัง ตรงตัวนี้ก็จะเปลี่ยนอยู่ครับ เพิ่งได้มาครับอันนี้จะปั้น ชุดหน้า ใช้ได้ครับ ยังไม่ผุนะครับ ตามอายุ กระบู กระบูสวยอยู่ครับ เครื่องโอเคครับ ไม่ซึมไม่เยิ้มครับ ท้ายนี้สั่งมาใหม่นะครับปกติมันหาย เจ้าของเดิมทำหาย แต่มีป้ายทะเบียนมีนะครับมีเล่ม ครับ ตัวนี้ก็จะสั่งมาใหม่อยู่ครับกำลังปั้นนะครับ ครับ สภาพยังดีอยู่ครับ ตรงนี้ผม ล้างคาบูใหม่ครับ เก็บสายตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ เรียบร้อย เดิมๆแต่ตรงนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนว่ามันใช้ได้อยู่ แต่ดังนะครับ ก็รวมๆแล้วก็โอเคครับ ว่าจะทำสีใหม่อยู่ครับ ไม่รู้ว่าทำสีไหน ว่าจะทำออกเป็น เหลือง หรือว่าเป็นน้ำเงินนะครับ เพราะว่าทีมงานของเราใช้แต่สีน้ำเงินนะครับ มีเยอะ คันนี้น่าจะทางน้ำเงินครับ ชอบสีน้ำเงิน ดูก็โอเคครับ เดี๋ยวไปเก็บใหม่ครับ สภาพก็โอเคครับสวิต คลิปหน้าจะพามาดู ตอนเสร็จครับ เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้